สวัสดีพี่น้องครับผมป๊าดหม้องนั่งโอ๊ยหม้องนั่งพะนะ <laughs> หลงทีบได้ยินเพิ่นคุยกันหม้องนั่งหม้องนั่งก็เลยหลงนำเพิ่นบรรยากาศดีแรงพี่น้องมื้อนี้เย็นส่วยๆเนี่ยป๊าดอันหันกล้องทางใดแม่นั่นน่ะ
ฮะ
ไว้แต่ปวดแขนให้ถือกล้องแหมเดี๋ยว
เอาเฮ็ดจั่งใดแม่ถือฟังนี่บ่เป็นน่ะ
แม่คือถือมือเป็นตาปวดแขนแท้
อันเดี๋ยวๆอัน
โอ๊ยยูทูบเบอร์เรา
แม่ถือฟังนี่บ่เป็นเฮ็ดจั่งใดวะ
คือจั่งซื้อไม้อั่น
แป๊บหนึ่งเด้อลูก
พาไปซื้อไม้อั่น
พาซื้อแล้วบ่ทันเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็น
ตั้งกล้องอยู่เอออย่าบังอย่าบังมืออย่าบังกล้องมันเออถือจั่งซั้นล่ะถูกแล้ว
เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งซี้บ่
หัดถือจั่งซั้นล่ะมันจั่งสิบ่
อ้าวโอ้ตาย
อันนี้เห็นบ่นั่นเด้
เฮ็ดจั่งซี้บ่
นี่พี่น้องยูทูบเบอร์มือใหม่เพิ่นคนติดตามเท่าใดแล้วเกาะแม่ของแม่น่ะ
ตายแล้ว คนติดตาม
ป๊าด
3,200เท่าใดนี่ล่ะจำบ่ได้
จั่งใดก็สร้างรายได้
อุ๊ยขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ
ฝากติดตามนะครับแม่ไหลมาไหลมาช่องแม่ปิยพรลำเพลิน OFFiCIAL จั่งใดก็ครบหมื่น
ติดตามไวอยู่บ่ส่ำนี้แม่น จ้า ฝากมาติดตามลำเพลินปิยพรลำเพลินฉลองอะไรดี
ครบหมื่นนี่ฉลองเดะ ฉลองครบหมื่น
ฉลองหยังดี
Subscribe เราต้อง
เนาะ
แจก
สับหน่อไม้ไปจั่งซั้นบ่ลูกไปพาไปกันไปหาหน่อไม้สิบ่60,000
โอ๊ย ไปๆๆๆสิมาหาหน่อไม้จั่งใดเขาสิ
โอ้จับฟังนี่
บ่มีหม้องนั่งเราไปหาหม้องนั่งซะก่อน
สุขนิยมสุขนิยม
สุขนิยมบ้านบัวใหญ่เมื่อคืนบ้านไผ่มื้อนี้ไหลมาบัวใหญ่พี่น้องอีกคืนหนึ่งก่อนสิพาพี่น้องกลับบ้านแพงเข้าไปซ้อมกันนะครับที่ใดล่ะแม่ถ่ายกล้องหน้าเนาะเดี๋ยวบ่เบิ่งซะก่อนว่าเรานั่งไสซั้นนี่เอ้านั่งไสแม่เดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อนโอ๊ยพี่ๆๆแม่พี่ๆพี่หม้องนั่งอยู่
มีไปเอาแนวมันไปเอาลงมา
จองซะก่อน
นิยมเหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนดาหวันปัดอันนี้คือเจ้าหันเก้าอี้ไผเก้าอี้มันเหรอตัวนั้นโอเค
ศิลปินเฮาก็กำลังทยอยกันมานะคะ
สวัสดีน้องชมครับ
สวัสดีค่ะพี่โบมาถึงแล้วจ้า
อัน
มื้อแรกนี่
นี่บ่
มื้อแรกเนี่ยเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟขอเสียงเสิร์ฟให้มื้อแรกนี่
พี่
แม่จ้า
บ่หนาวบ่
แม่มาแล้วนะคะแม่
มากระจกไงทั้งพุ่นพอดีเดี๋ยวส่องเลย
นั่งได้น่ะลองอยู่ตรงนั้น
หม้องนั่งโอเคแรงพี่น้องเพราะว่านั่งข้างกัน
บรรยากาศแล้ว
อันนี้คุณเพื่อนดาหวันนั่งนี่บ่
พุ่นโต๊ะญี่ปุ่น
พี่
มานั่งชาร์จแบตอยู่
โอ้โฮ
เมื่อคืนเก็บหลังฝนตกเล่นน้ำอยู่ผู้เดียว
เอ้าออกมานี่ฝนตกบึ้มลงมาเลยติ
พอบอกเธอออกมาปุ๊บคือเก็บหลังเสร็จล่าสุดปลั๊กไฟวัดก็ยังไม่เห็นเลย
ตก บ่
คือเขาขนของมารอบแรกมันบ่บัดนี้ฝนมันตกฝนมันตกปุ๊บเรากลับไปไม่เห็นของไม่เห็นปลั๊กไฟเลยจังซี่น่ะไปอยากเล่นน้ำอยู่ผู้เดียวก็เมื่อคืน
อืม อืม โอ๊ย เล่นน้ำผู้เดียวเมื่อคืนมันม่วนหลาย
เล่นน้ำผู้เดียวเมื่อคืนก็เปียกเบิดฝนตก
ปลั๊กไฟก็เสียลอยนำน้ำ
ฝนตกเราเก็บของ
ดาหวันนี่เป็นคนชัยภูมิติ
บุรีรัมย์
โอ้คือเว้าสำเนียงคือชัยภูมิซั้นดอก <laughs> คุณแม่เราเป็นคนเจ็บแอวแล้วนั่งนี่ เฮ้ยกระจกแม่เป็นเอาไปติดอยู่ห้องนี้แท้นี่ พี่น้องขึ้นเบิ่งเทิงฮ้านก่อน ทางขึ้นทางลงเรา
Two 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 one two.
เบิ่งเวทีก่อนพี่น้อง นี่ครับ
Here now. Two two two
อืม
two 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 two.
ก็ ส่ำๆกับ สุขนิยมของ
Check check one two one.
โคราอั่นบ้านไผ่มื้อคืนนี่ครับ
Ha ha ha
ขึ้นได้สองทางบ่ฮึน่าจะสอง ทาง
two two two.
ขึ้นได้สองทางเด้เนาะ
เจ้าจะเป็นยาก
เบิ่งทางออกทางขึ้นก่อนสำรวจทางขึ้นทางลงก่อนพี่น้อง
Two two two
แม่นแล้วขึ้นได้สองทาง
two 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 two.
สะดวกสบายดี
ว่าอยู่ ได้โลด
พัดลมเย็นแล้ว
เนี่ยเขาสิกูท้องฟ้าอะไร เขาไม่ได้ไงคือเฮาเนี่ย
เอาคือสิส่งให้แท้เนาะ
เขาน้อยเขาไม่ได้ไงคือเฮา
ว่าผู้น้อย
ว่าหนูน่ะ
เออ
หนูนี่แม่
เมื่อคืนคือจั่งบ่เห็นเจ้าวะ หรือว่าจั่งใดวะ
คนละคน
ขันคนมันบ่ได้ขันคนมันบ่ได้สนใจมันไม่เห็นเฮาดอกเฮาก็บ่ได้ผู้น้อยจักเม็ด
เออ
ขันคนมันเห็นเฮาหรือ
ในสายตา
ถ้าเราอยู่ในสายตาแม้จะอยู่ไกล แม่ฮ่องสอนก็ยังเห็น
ป๊าดข้างพุ่มก็มา
อีหลี อย่ามาเว้า
เอา
มาหาเฮาแต่ย่ำทายคลิปนั่นล่ะ
เอาบ่ทายคือ
เขาจะเป็นสิตายก็ถามเฮา
เจ้าสิเป็นหยังคือสิได้ถามคือสิได้เป็นฮอดพู้นแท้
แล้วพัดแต่รับกูเขียวอ่อนกูไม่เป็นหยังตี
มันบ่เกิดเลยติ
อยู่ข้างซ้ายกะเฮากะเล่าเฮาว่าเป็นหยังตีย้ายไปถามก่อนแน่
โอ้ย
บ่เป็นเลย เขาว่าเสริมเด็กกันละ
ป๊าด
ดูไหมแผลเนี่ย
ไม่มันอนาจาร
ถ้า ไม่อนาจารนี่คือเขาให้ดูแบบว่าการรักษามัน
อย่าฮื้อสูงขนาดนั้นสิ
เหมือนเลยนะมันนี่
มื้อ
คันเฮาว่าเป็นสิเขาบอกโอ้
ฮู้โพดมื้อย่างข้อยก็ไปเบิ่งเจ้าอยู่
ย่างกะซ้ำ
สายตาหางตาเขาบ่สิงเลยแม่นบ่
แมน
เบิ่งอยู่
ถ้าแค่พี่มองมาเราก็คิดท่าไว้รอแล้ว
นั่น
แต่พี่น่ะอาบน้ำหรือยัง
บ่ออกกะซ้ำมันคนเฮานี่กันมักอันนี้มันดมฉี่กับหอม
นะ โอ้ อุ้ยบ่หอมนำเด้อ
กดไฟปิดนี่สุบได้ใส่คนนะ
เอา สิปิดไฟเฮาแล้วบัดนี้
ช่าง
มันจะได้ปิดไฟเอา เดี๋ยวก็เศร้าดอกหากำลังใจคือเก่าหั่นล่ะ
ต้องมาว่าดอก
เออ
คันเขาบ่เว้าก็บ่ว่า
เอา
เขามาเว้า
เป็นห่วงเป็นใยคือเก่าหั่นล่ะ เขาไม่มีผู้ดูแลก็มีอยู่เนาะ
ถ้า อ่ะ
เออ
สมมุติว่าถ้าโบ้มีคนดูแลล่ะปุ๊กลุกคุยกับโบ้ได้ไหมปุ๊กลุกเป็นห่วงโบ้ได้ไหมได้
เออ
แล้วปุ๊กลุกมีคนดูแลล่ะโบ้จะคุยกับเราไม่ได้หรอจะดูเราไม่ได้หรอแค่นี้เอง
ก็เป็นห่วงคือเก่าหั่นล่ะดูแลอยู่
ไม่ใช่หรอก
ดูแลแค่รอยยิ้ม
ไม่ โบ้น่ะเปลี่ยนไป
เปลี่ยนเป็นยังไง
ไม่ต้องมาพูดเลย
สวัสดีคนดูสามท่านนะครับพี่น้องครับ
เว้าไปทั่วทั่วเดียว
เบาโลดล่ะ คันมันบ่อยู่เขาขับแค้นในใจเขาก็บ่เว้าดอก
พัดครับครับแค่ขนาดนั้นเลยเชียว
เมียน
มันวิกผู้ใดนี่
ไปได้แล้วลูกค้าไปแรกๆก่อนรถใช่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ไป 916คน เลยออกไปร่วมกันจาก1,200แล้ว
สวัสดีพี่น้องครับปาดต้องกูรู้บ่
บ่เลี้ยว
คนดู 1,200
ลูกนภา
1,200ตี
ไม่หรอกคนติดตามเลยซื้อเพิ่นว่าคนมันขึ้น
โอ้นึกว่าเป็นคนเบิ่ง 1,200
จาก 800 800ก็ เราเฮ็ดให้แหมมีแต่เราเฮ็ด
เออครับทายลงดูเดี๋ยวประกาศนั่น
ในปีก็ถึงแล้วค่ะ
แค่ปี3,000กว่าแล้วนะ
โอ้ยปี5,000พอแห้ง
มาแล้วจ้า
ทีมงานมาก่อนหมู่
ทั้งหมดตั้งแต่
นอนใส ดาวนอนใส
คืนนอนอยู่ข้างโรงเราอะโรงแรม
หาลงเหล่าโอ้
เรียนโซนก้อนว่าค่อยไปนอน
เฮ้ยโจกนะโจกยังมาเนี่ย
มันเหลืออยู่3จุด นี่
โอ้ยอย่าโจกสิโจก
เดี๋ยวไปเก็บของก้อนจะบอยเบื้องหน้างาน
ไม่ได้แต่มันนี่มันเป็นนี่
ถ้าโจกมันจะไม่หายนะ
พี่น้องแค่ดีใจขอบคุณ FC พี่น้อง
ไม่คือเราลูบดู
อย่าไปเห็นมันดู
แม่จับหน้าของก็คือ
โอ้ย
ของเลย
มันหายแล้วตัวนั้นทำท่าเป็นแล้วนั่น ทำท่าป่วย
แล้วว่าบ่ายมันยังเป็นแผลนู่นๆอยู่เนี่ย
บายจังไหนไปสิหาบายแผลคน
สวัสดีคนดู 15 52ท่านจ้า
บอลผ่าใส่ผ่านี่ไหม
เออนั่นล่ะมันสิว่าแต่เศร้า
มันเหลืออยู่3 จุด
อย่าไปย่างดูปะนั่น นอนเมียบเอานอนเมียบเอา
เขาว่าให้ย่างค่อยแลนไม่เอา
เอาคือว่าคือบอน
ถึงแล้วนะครับพี่น้องบรรยากาศ
แม่ ถ้าเราบอกสมไม่กินเก่งจะพ่อ
บักสมจังไหนเขาเอามาดับกิน
ครับครับ
สิมากินบักสมจังไหน
มากินหมักสมแล้ว
เอาให้เจ้าละกินนะ
ใส่เดี๋ยวนี้
โอ้
อุ้ยเขาเอามาดับกินห้องน้ำดอก
มาให้เขานักร้องกินเสียงดีกันด้วย
โอ้บักกูนี่นะ
เอาอีกอย่างก่อน
เอาไม่เอา เรียกเกียร์
เขาผสมไม่มาเดียว
เกียวห้อยบ่
แล้วกุหลาบเนี่ยตอน
เจ้ากินก่อน
เนี่ย คนเอาไม่กินเกียร์เก็บพ่อ
บักกูดตัวนี้บักกูดใช่ของน้ำตัวนี้
เออเข้าไปใส่ห้องน้ำ
คนไม่ให้ปากมาให้กินเกียร์เก็บข้อ
ว่าต้องมาอ่ำเลย
ไอ้ลุงนภาแล้วบอก
แม่
ไม่ได้
แม่อ่านคอมเมนต์บอลช่องแม่ปิยพรเนี่ย อ่ะวิ่งบ่เวลาเบิ่งซะดอก
อาปากเครื่อง
ย่ามมันหัวกล้องมันก็อยู่สิย่ามมันหัวน่ะกล้องมันอยู่สิ มีปลูก
บ่
ช่องแม่ปิยพรนั่นคนเบิ่งนั่นจนว่าเวียนหัวย่ามเราหัวกล้องอยู่สิย่ามเราย่ามผู้ใดว่าเรากล้องเราอยู่สิล่ะ
เขาแบบว่าช่องนี้เป็นช่องแบบฟรีสไตล์
ที่สไตล์แบบ
แต่ ช่องนี้แบบฟรีสไตล์ดูแล้ววินจะตาย ดูแล้วต้องมียาดมยาอมยาหม่อง
โอ้ยกับเบิ่งยากเบิ่งแค้น
กินบันไดกะสิเบิ้งพรา
แม่นแล้วผู้เมืองเนาะผู้ว่าเมืองอยากเข้าเมนเพราะตาย
เป็นตะวิน
เขาอยากว่าเพราะตายเขายังไม่กล้าว่า
เพิ่นว่าได้ใจ
ก็เลยว่าแทนเลยบอก
แต่เพิ่นบ่ว่าให้ได้ยิน
จากมันถ่ายเมียมันอย่างนะถ่ายมันอย่างมึงตีละกามึงเข้าไป
บ้า
เนี่ยคือว่าเจ็บแห้งอยู่สมังคัน ไปเตะโตเล่นอยู่
นี่เด้อนี่เด้ออะไรอยากได้บักหน้าบักสมนี่ ทำทาเตสิดอกยันเขาบ่ฮู้ยันบ่ฮู้ว่าเขาเป็นห่วง
โอ้ย
เตะขาก็อีเติมมึงหันเขาวางสิล่ะสมบัติออกตายเลยมันเอง เราเคยถามอุ้ยพี่เป็นหยังบ่
บ่เคยว่าเลยเห็นบ่
พี่เป็นหยังบ่เก้าอี้แม่มันขาเป็นยังไงมันเบี้ยวมันแตกบ่
ออกที่เล่นตั้งแถวคุณเตี๋ย
ครับ ซึ่งมือนี่เป็นใจวีใจว่าเป็นใจว่าอยู่กับเนื้อกับตัวแกสีดังสีหนอนนั่งอยู่
มันพันดัง
เขาบอกว่าระวังหัวระวังหัว
มันเหี่ยวมากแต่ว่า
ใส่ยัง
ปาด
ทำทาเป็นมีดคือดอก
เป็นมิตรอันนี้เขาเป็นมิตรกัน
มีดแล้วนี่
มิตรมิจฉาชีพ
เริ่มมิจฉาชีพแล้ว
เริ่มเข้ามาดูนี่คือหยังมิจฉาชีพบ่
แม่นี่ลูก
เป็นมิตรเขาเป็นมิตรกัน
เขาถามว่าเขาถามเป็นมิตรกับแม่เนี่ย
พี่แม่เขาเป็นมิตรกันเอากระเป๋ามาฝากก็ได้
กระเป๋าบ่มีหยังมีแต่อยู่นี่
มิจฉาชีพ
โอ้
กล้อง
ร้านทองเฮียกิงฮะ อันนี้ซื้อ
เดี๋ยวสมัครก็
อันนี้
ร้านทองเฮีย
เดี๋ยวพี่น้องจะว่าโลกไอ้อย่างตอนนี้นะ พูดอ่ะ
ร้านทองเฮียจริง
อันนี้ซื้ออยู่ร้านทองเฮียกิงฮะ อันนี้ร้านทองแม่กิมแงน อันนี้แม่กิมแงนถ้ากิมไม่แงนไม่ใช่ทองแท้ ถ้าทองแท้ก็คือแม่กิมแง
เดี๋ยว มึงเอ็นแขนเราขึ้นแล้วถือกล่องนะ
ก็อันนั้นแม่กิมเล้งนี่อันนี้แม่กิมแงน
แม่หนูให้ยืมขากล่องกัน
แล้วสื่อไม่เหรอตัว
มาแล้ว
อย่าไปซื้อแบบนี้อย่าไปซื้อบรรลุน
เออ
ขอลองอย่าไปซื้อ
ไปอย่าง
อันนี้ ไล่สดว่าพ่อหาเทียนี่
ไปอย่างบัดนี้
แล้วก็หา ไปมึงอยู่ห้องฉัน
ได้โดนไม่ได้เนี่ย
บ่เขามึงโลด
ซื้อมาโดนเลยได้เนี่ย
เนาะ
บอมันเป็นน้ำข้นรักษา
ซื้อครับมั่ง
เป็นน้ำข้นรักษา
มาชมพู่
อุ๊ย
ไม่เรื่องบริเก็บเองมันอีผาก
เอา
เอาไปเก็บเองนั่นแหละเจ
เฮ้ยเจ๊พะนะ
ใส่ไหลเนาะ
ว่าน้ำไปก่อน
คือเป็นเจ๊อ๋อ
ว่าเอาน้ำมาให้ประเดี๋ยวกินมาเอากี่เด้อ
เด็กเสิร์ฟเขาเอาแก้วมาให้แม่
เอาพี่น้องรับลาคลิปนี้สักก่อนนะครับ
เขาเอาแก้วมาให้เด็กเสิร์ฟ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของเตรียมหมองนางมาแต่งหน้าก่อนนะครับพอกันมื้อแลงเด้อ ร้านโรงเหล้าสุขนิยมบัวใหญ่นะครับโคราชมื้อแลงมาให้กำลังใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ